นาคาคราดาคราช พระสายราธรมีจำนง บอกไว้ก่อนเลยที่หลีผีของท่านแล้วเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองสองแผ่นดิน รวมถึงแผ่นดินที่อุ้มน้ำ หลีผีของท่านเป็นเส้นการจัดสาก และกำหนดเวลาแจ้งหาและแจ้งหายและฟื้นในตำแหน่งที่ปลอดภัยในใบทะเบียนบ้านเมื่อมี ผู้แจ้งหาหรือมีบุคคลสูญหาย บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่อุบัติเหตุจริง คุณ ท่านต้องคายผู้บริสุทธิ์ของเรามา เฉพาะ ผู้ที่เป็นประโยชน์ ผู้ที่เป็นผู้บริสุทธิ์ เรา เรารู้จักอยู่ กับสัจจะเกิดก่อนวาจาสัจจะในที่นี้เป็นการสื่อสารของสัตว์ประเสริฐ สัจจะในที่นี้เป็นการสื่อสารของสัตว์ประเสริฐ สัจจะความรักที่แท้จริงของผู้บริสุทธิ์ และผู้ที่เป็นประโยชน์ ผู้ที่ไม่รู้ ไม่เกี่ยว กับการเคียดแค้นของท่าน ท่านก็วิวัฒนาการจากคาบ ของสัตว์เลื้อยคลานและวิวัฒนาการ ในคาบของมนุษย์และวิวัฒนาการเช่นเทพ เป็นเซียนเทวดาแล้วซ่อนพลังอีกขั้นหนึ่งในคาบมนุษย์สิ ท่านต้องมีบัตรประชาชนมีสัญชาติ แล้วมีร่าง เปลือกและคาบและกาบไหว้ ที่มีนิ้วมือนิ้วเท้าแล้วรูปแบบของมนุษย์ ที่ต่างกับกายหยาบของท่าน ที่ปั้นขึ้นมาโดยไม่สูญสลาย ยิ่งใหญ่มาจากสวรรค์ อยู่เหนือสวรรค์ และบนดินมีสวรรค์อีกชั้นหนึ่งอยู่บนดินอยู่ชั้นสูง ถ้าพูดถึงเรื่องของราช ในอดีตกาลในตำนานของราชที่ทำเขื่อนฝายเมื่อฝายแห้งแล้วจะมีฝนตกลงมาใหม่ และการจัดงานและไม่จัดงานเล่นเฉยๆแล้วมีเหยือกน้ำเพื่อพิสูจน์การครองราชย์แล้วไม่ได้เทน้ำทิ้งและไม่เทน้ำทิ้งเฉยๆและมีกำไรในเหยือก เพื่ออัญเชิญเพื่อเรียกฝน ความอุดมสมบูรณ์ของผืนแผ่นดินความอุดมสมบูรณ์ของผืนทะเล แผ่นดินที่อุ้มน้ำ และเกิดความมหัศจรรย์ในการริน และไม่เทน้ำทิ้งเฉยๆและเป็นการลงทุนบอกไว้ แล้วฝนตก เป็นพิธีการครองราชย์ในอดีตกาลหรือในตำนานประโยคคำว่าครองราชย์ ต่อจากครองราชย์ ในแผ่นดินที่อุ้มน้ำที่น้ำลึกตมเย็นเป็นเป็นตำแหน่งที่ปลาวางไข่ ตมเย็นน้ำลึกและอุณหภูมิน้ำแต่ละชั้น จุดยืนและคืนชีพ เมื่อมีหลักฐานแจ้งหาและแจ้งหายและกำหนดเวลาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังไม่แจ้งตายยังไม่แจ้งหายแล้วเป็นความมหัศจรรย์เป็นเส้นกลางจัดสากฆ่าตัวตายและทำให้อนาคตดีขึ้นเนื่องจากผู้บริสุทธิ์ ที่ไม่ผิดและความรักที่ท่านถามของสัจจะ ตัวที่ท่านพูดว่าประโยคคำว่าราชา ไม่ใช่ราชาผู้เดียว ตำแหน่งที่เป็น เส้นพระโอรสก่อนจะขึ้นการครองราชย์ก่อนจะขึ้นบัลลังก์เป็นราชา พระราชาที่ท่านพูดแล้วสัจจะ ถ้าท่านคิดต่างกับเรา และราชานาคราช วิวัฒนาการ สัจจะในที่นี้เป็นการสื่อสารของสัตว์ประเสริฐ เกี่ยวกับคำพูดคำจาภาษาพื้นเมือง การสื่อสารตัวอักษรที่มั่นคงต่อลูกต่อหลาน เป็นไปไหน จะเป็นไปบ่ได้หยัง วิดีโอก็พิมพ์ไว้บอกไว้แล้วอ้างประโยชน์แล้วเก็บหลักฐานแล้วกำหนดเวลากฎหมายและทั้งน้ำกับเมือง หม้องนี้ แล้วมีแต่คนรู้ว่ามันอยู่ไส คันบ่มีบัตรประชาชนมึงก็เฮ็ดจั่งซี้ติ ยกขึ้นยกลง อยู่ใต้แผ่นฟ้า มีอากาศใต้น้ำ หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมง ต้องจะแตกมึงบ่ล่ะ โอ้ยมันก็ขึ้นออโต้เป็นแผ่นดินอยู่เทิงและเป็นเมือง โตที่ปั้นไว้จักออกมาไสมีตัวผู้และตัวแม่เรื่องธรรมชาติแล้วมันก็ออกมาเอง หรือสิคุยแทนมึงบ่ เฮ็ดดีกูเอาดำใด มีออกข่าวเกิดเหตุได้ค้นคืนได้คลาย ในการพัฒนาและบอกไว้และมีหลักฐานเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองสองแผ่นดิน ประเทศลาว ประเทศไทย ประเทศใหม่ในอีสานเป็นประเทศดีเยี่ยม เนื่องจากไทยสัญชาติดีเยี่ยมทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือแบบถูกต้องอยู่ไม่ไกลเขมร อยู่เบื้องหลังเขมรแดงอยู่บ่ไกลเวียดนาม มีพม่าหง ต่างกับพม่าดาวสีขาวเป็นพม่าดอกไม้ขาว กัมพูชาดอกไม้แดง ปราสาทสีทองแผ่นสีแดงกัมพูชา ซึ่งโจมตีเมื่อกี้นั้นใช้ธงชาติเขมร เวียดนามอยู่เบื้องหลังกับเขมรแดง อยู่ไม่ไกลพม่าหง ได้เข้ากลุ่มเขมรแดง เครื่องบินเรา อยู่ทางเขมรแดง มีกำหนดออกและมีกำหนดเข้าแล้วมีกำหนดไปแล้วเรื่องก่อนจะไปแล้วก็ฟังเสียงฟังผลเพราะมีเวลาในกล้องวงจรและอยู่ตำแหน่งที่ปลอดภัยแล้วเรื่องก่อน แล้วกำหนดไปแล้วมีพยานและบอกไว้ก่อนจะไป แล้วมีเสียงและมีผลแล้วยังไม่ตาย เมื่อมีการสู้รบเมื่อมีการป้องกันตัวเมื่อขัดผลประโยชน์หรือทางเศรษฐกิจหรือต้องการสิ่งใดในผืนแผ่นดิน โดยไม่ชอบธรรม ซึ่งเราต่างกับกัมพูชา ธงชาติของเขมรแล้วธงชาติของประเทศไทยหรือประเทศดีเยี่ยมที่ว่าไทยสัญชาติดีเยี่ยมทางอีสานจากภาครวมตัวกันเป็นประเทศ เปลือกและคาบและกราบไหว้ และคำอธิบาย ของคัมภีร์วิชาแอคชั่นวิชา ไอ้ตัวลีผีมึงอะ แบบไม่เจ็บ ไม่เคือง เส้นกระพริบตา และฟื้นในตำแหน่งที่ปลอดภัยในใบทะเบียนบ้านเพราะการ จดจำกับ ประวัติลายนิ้วมือการเจริญเติบโตภายใต้สมมติการ คิว อาร์ Code ในไลน์แล้วใบทะเบียนบ้านในบัตรประชาชนลงทะเบียนซิมเลขหมายเบอร์โทรเลขท้ายบัตรประชาชนและบัตรประชาชนแล้วอุปกรณ์ แล้วอยู่ตำแหน่งที่ปลอดภัยในใบทะเบียนบ้านรูปแบบแอคชั่นวิชาใน Cabal Mobile เช็คเงินและเช็คบิลและเช็คของคลังส่วนตัว ทรัพย์สินในกระเป๋าแล้วพากย์ต่อเรื่องใหม่ แล้วก็มีข่าว มีผู้แจ้งหาและมีหลักฐานและคำอธิบายที่ไม่ให้ค้างคาในอกในใจเมื่อเกิดความมหัศจรรย์และมีผู้ปลุกเสกและการลงทุนบอกไว้ในจารึก